เอาถ้วยน้อยมาแยกกันเลยครับ
เอาพวงไข่ไว้ย้ายหมกเนี่ย
ต้องใครไปให้ย้ายหมก
ติดแล้วบ่นี่
พ่อว่าเพิ่นว่าติดแล้วว่าซั่นพ่อ
เอาเขาย่างเขาจังได๋ก็จะติดยาก ทานตัวนี้คือเป็นจังซี่วะ
เพิ่นใส่ มื้อนี้เมนูหยังแน่พ่อใส่
เออ
เมนูอะไรมั่ง
ต้มกบ ย่างกบ หมกกบ
โอ้
กินกบได้มื้อนี้ ต้มกบย่างกบ
สิบ่ออกข้างปานกบบ่เนาะมื้อ
ปิ้งกบ
ฝนตกแห้งเมื่อคืนบ่
ฝนตกแห้งไปไต่กบ หมาน ฝนตกแห้งไปใหญ่ไต่กบหมานนั่นแหละพี่น้อง
แต่ว่าดวงดีให้อยู่ มาบ้านปลูกคนยามฝนก็ตก ได้ฮอดกบได้ฮอด ตกมาอีกแรงได้ฮอดอึ่ง
ได้กบ
เขาใช้เป็นมือเสือดมัน
มีต้มประมาณ
จ้ะ
ได้กบ
อันนี้ตากำลังดังบ่ตาดังบ่ใครดัง ใครดัง
ตาดัง
ตาดัง
ดังอะไร
เฮาเฮ็ดแบบบ้านๆนะ
ดัง
เจ้า
ก่อไฟแบบอันตอนนี้พ่อเฒ่ากำลังอูดควนใส่ลูกเขย
ไฟ อันนี้ดึงเข้าในหรือออกนอก
โอ้
มาเสียเตานี่สิ
เปิดพัดลมมาแม่
น้องโฟกเปิดพัดลมไหมพ่อหน่อยลูก
เปิดพัดลมไม่พร้อม
ใจเย็นๆนะหลานยังไม่โต
มานั่งพี่เนี่ย
อาจารย์ใจเย็นหลานยังไม่โตจ้ะเดี๋ยวหลานเดี๋ยวไม่มีเงินไม่มีคนหาเงินให้ตาให้หลานใช้
เจ้าขัดเขากว้างสิมันสิบ่นี่บ่
ร้อยแล้วพอใส่ให้ยัง
ปิ้งกบ ปิ้งกบ
ว้าวลงเตาแล้วพี่น้องลงเตาแล้วจ้า
ปิ้งกบปิ้งกบ
โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
ปิ้งกบปิ้งกบ
ยายกำลังสับบักฮุงอยู่อยากตำบักทั่วอยู่ตะวัน ก็ได้ตำบักฮุงก็มี
ปิ้งกบปิ้งกบ
แต่บักทั่วเฮาก็มีอยู่ได้แม่ตำบักทั่วน้ำก็บักทั่วผสมจักหน่อย วันนี้พ่อชัยเป็นพ่อครัวเองนะคะ ดูหน้าพ่อครัวด้วยนะจ๊ะ
ปิ้งกบ
รอบอพี่น้อง
ปิ้งกบปิ้งกบ
กบอบอบอันนี้คือเตรียมหม้อสิ
เพชรเจ้าเป็นเราเจ้าไปหั่นตะไคร้ข้าให้ข่อยลมสวยๆได้สวยเลย
ต้ม อันนี้แม่บัวทำ แม่บัวย่างเลยได้หนึ่ง ย่างตะไคร้ ย่างข่าพี่น้อง ย่างตะไคร้ย่างข่าไว้ให้พอใส่หอมแดง ตาพริกเบิ้งกันนะ
โอ
พริกกบ้เบิ้งกันนะโอ
จริงเว้ยมันถือ้ทางเดียวกัน
ตามาเฮ็ดเลยนี่
เอา
เอานี่
ตาเพิ่นเอาเกลือมาห้อยอีกเพิ่นว่ามันบ่ย่านว่าแซ่บพี่น้อง
มันไม่อร่อย
อ๋อ ทำ
กบย่างเกลือเนาะ
กบย่างเกลือเฮ็ดเบิดบ้านเลยมื้อนี้กับข้าว
เนี่ย
นี่เป็นตาแซ่บ
เฮ็ดเบิดบ้านก็เบิดมื้อ
เอ้ยอยู่บ่
อันนั้น
หม้อเดือดแล้ว
ต้ม
ต้ม
พ่อหม้อเนี่ยใส่ได้บ่เนี่ย กบ
เอาลงเครื่องมาสมบ่
ใส่เครื่องหอมให้เด้
ก็ใส่ไว้โพด
ใส่ต้มตักเอาบ่
เอาใส่มาปรุงเด้อป่านนี้เด้อ
ใส่เกลือ เกลือก่อนมะขามอ่ะ
มะขามเปียกนั่นน่ะพ่ออยู่กับหลังหัน
เปียก
12 นาฬิกา
หลังหัน
อือหือ
อย่าลืมเด้อหัวสอบมะขาม
อู้ลืมบ่ได้เด้อมะขามเปียก
แม่บอกเอาสอบกับผู้ดินผู้ดินสอบ
ขามเปียกปั๊บเนี่ย
โอ้เป็นผสมแท้
บ่สมคันมันตบที่จบโดยบักนาวเลยซ้ำ
แม่นผมบ่เดือด
ที่จบโดยบักนาวเลยซ้ำ
กบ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 อันนี้ปี
เอาแนวขอบดิกบไหมเอาแนวขอบไม่ถึงผม
ฝาบ่ เดี๋ยว
บ่พี่หมอ
อ๋อโอเค
เอาแนวขอบเห็นนะ
อ่ะมันแล้วจ้า โอ้พอใช้เฮ็ดเอาเป็นโตเลยบ่
ต้มโตครับต้มโต
กี่ตัว
สามตัวใหญ่ๆต้มโตเนี่ยเอาเดือดจังมาปรุงอีกที่ไม่บัว
ต้องให้นี่นิดนึงพอใส่ฝาหม้อมาปิดแล้ว
โอเค
โอเคจ้ะ
พี่น้อง
ได้เวลาปรุงแล้ว
โอ้ยหม้อคือเดือดครับ
ย่านเนาะ
เห็นนะ
หม้อคือเดือดแท้พ่อ
ใส่ พริกตำสด
อุ้ยมีไข่พร้อม
มีไข่พร้อมเด้
ไข่
กบไข่กบไต่มากับมือเลยนี่
เปรี้ยวหรือ
เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ใส่ใบผักแพรวผักอีแงงผักแพรวผักอีแงง
ผงนัวใส่หรือบ่พ่อ
ยังผงนัวผงนัวก่อน
รสดีเหนือฟ้า
ผงนัวรสดี
ปลุกซ้ำๆหนูลูกฟ้ารสดีเออ
ผงนัวของไหนวะ
นั่นคือรสฟ้าเลย
ฝาสูงพ่อ
ฟ้าสี
นี่เหรอ
เออเออ
ป๊าดมาเป็นแต่แสบแท้นอขอกินน้ำในเด้อพ่อไซขอกินด้วยเด้อ
กบไต่มากับมือเนาะ
อืม
ผงนัวพี่น้องหนึ่ง
หวยอย่าใส่คักเลยเด้อพอแล้วพอแล้ว
สามโอ้แซ่บถึงบัดนี้
ถึงยัง
แท้
รับตาเฮ็ดกระแซ่บ
โอ้ยเอาน้ำปอมาต้มกับแซ่บวัตตะไซเพื่อนนี่เข้าไปแซ่บ
พี่น้องมันเป็นตาแสบแท้
ต้มกบไข่พี่น้อง ไข่ล้วนๆน้ำปลา
ไปหามากับมือ
ปลานี่ให้ไรพี่น้องให้ไรเขาจะเอาพริกย่างพริกย่างกันปะ
ที่เหียงเขา
พริกแห้งย่างเขาก็มาหักลงใส่ เนี่ย หอม
อยากให้กล้องไม่กินเนาะ
ต้มบักนาวได้ป่ะต้มบักนาว บักนาว ต้มเปรี้ยว
บักนาวที่สวนเราเอง
ใส่บักนาวบักนาวของเขาเอง น้องเป็นบักนาว มะนาว
ทุกอย่างพร้อมกินเลยใช่ไหมเนี่ยพ่อ
ทุกอย่างพร้อมเลย จบ
เบิ้งปิ้งกบมานะเป็นยังไงปิ้งกบ ใส่แค่นั้นบ่พักอัน
เดี๋ยวซิมให้เบิ่ง
อันนั้นเคล็ดลับด้วยนะอยุคนข้างๆนะเคล็ดลับ
เคล็ดลับเพิ่นเจอ
ซิมให้เบิ่งแป๊บเดียว จะแซ่บบ่
เป็นหนังกระเด็ดไม่เหนียวยังนัว
เอาพอใส่สีมึง แซ่บบ่
โอ้
โอ้ยน้ำลายไหล
หอมบักนาว
หอมมะนาว
หอมบักนาวหอมไผ่แง่งไหม เพิ่มด้วยนิดนึงย่ายว่าใส่ปลาร้ามันจะแซ่บ
ใส่ปลาแดก
ใส่ปลาร้านิดนึง
นัว
ถึง
ถึงอย่าง <laughs> ถึงผงบ่ ผงนัว
ถึงผง
เอาพอใส่พี่เปิดอันนั้นเบิ่งกันนะเบิ่งกบกันนะกบเขาสิสุกบ่นี่บัดนี้
เดี๋ยวนะ
ปิ้งกบเรา
ปิ้งกบ พี่น้องเอาเด้อบัด พี่มาพี่บัด เดี๋ยวนะ
แรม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 แทมแทมแทมอู้
ปิ้งกบ
โอ้โห
แซ่บบ่
โอ้โหเอาวางไว้เดี๋ยวแม่ตำส้มแล้วก่อน
ได้ได้ยาย
แซ่บแม่โอ้โหเหลืองพอดีเลย
ได้แล้วได้แล้ว ต้มกบ
เสร็จแล้วบ่ โอ้ใส่เบิ่งกระเพราพอใส่กันนะ
เป็นได้อีหยังนี่หยัง
ต้มกบ
ฮะ หยังนี่
ต้มกบย่างกบ
ต้มกบ
ส้มตำ
ตำบักหุ่ง
โอ้
โอ้โหพอใส่กินให้พี่
ไข่อง
พี่น้อง
น้องเขาเบิ่งแน่
มันกบไข่
นัวอีกแล้ว
มันกบไข่เนาะ
ตาแซ่บบ่
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
ไข่แน่
แล้วบัวเบิ้ง
จ้ะ โอ้อย่ากินไข่เบิดก้อนแม่บัวเด้อ แซ่บบ่
กินกบ กินกบข้าเจ้าต้องกินตัวนี้ ทำมา
ใส่กินใส่ ว่าแม่นน่องไก่
ฮ้อน
<laughs> ว่าแม่นน่องไก่อ่ะบุ้ย พอใส่คือหากบหมันแท้
นั่นกบมัน
อย่ามันเย็นแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้
มามามา
อ ยายเอิ้นเขาเจ้ากินข้าวเลยยาย
มากินข้าวสวย
มากินข้าว
ไปทายใส่
นางเขาครับ เขาครับ
เมืองพากันมาเมือง ลอยมาหมู่บ้านนี่จ้า
2วันแล้ว ครับ
เขาเอ้ย
นักมาก นักมาก
เอาขอพ่อแต่ส่งเอกสารไปทายได้บ่
ปิ้งกบ
ไอ้ไว้ก็เอาไปเขา
ปิ้งกบ
เออเออ
เขาสิเฮ็ดเองเขาดอกทายแล้ว
เด็กน้อยมื้อนี้สิกลับมื้อใดเนาะ
ปิ้งกบ
น้อง
กลับมือแรงจ้า
น้องแข็ง
คุยกับเอกก็สิกลับมื้ออื่นเช้าน่ะ
ต้องแสบเลย
อืม มันอะไร
แม่เห็นข่าว
เอาล่ะกินมามื้อถึง
มาหาหวานนี่ครับ
สวัสดีจ้า
มาจากคนเหรอลูกล่ะ
มาสี่คน
มาหมดเลย
เอาเซินแซ่บลูกมาหยังหรอ
มา เพชรธุระก็ฟอร์ด ครับ
คือรักก็ปอดบ่
แม่แข็งแรงเนาะบ้านนี่เนาะ
โอ้ยแข็งแรงจังไหนลูกมึงบ่มึงผู้ยาง
เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นแข็งแรงอากาศดี
แซ่บ
แลนแลนมันยังบ่ล่ม
เดินไปไหนกันมา
เขาเที่ยงไง
อืม
โดนละแรงอะไรไม่ไงเขา
มันจะเกิน10 นาที
ครับ
น่ะ
กินแล้วบอกเพิ่นแหน่เด้อบอกพี่บอกน้องเพิ่นแหน่
เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องชัยเดอะบัวโคบบ้านๆครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง อ๋อพ่อใหญ่
กดซับตะไคร้พ่อใหญ่เอิ้นพี่น้องมากินข้าวเด้อ
หึ
มาเด้อพี่น้องเลย